คำรณพารวยด้วยเกษตร ดิน อินเตอร์
คำรณ คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ตอนรักลายสือลายมือไทยกับโรงเรียนห่างไกลชายแดนไทยกัมพูชาบ่อไร่ ตราด
ภาษาไทยบ่ยากกล้วยนักเขียนจนมีชื่อ หมูแปลว่ากระบือ สุกรนั้นหรือแปลว่าเนื้อควาย
โครงการรักลายสือลายมือไทยที่ทางรายการคำรณพารวยด้วยเกษตรร่วมกับสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดและเครือผลิตภัณฑ์อาหารแบรนด์โอชา ครั้งนี้เรามาทำกันที่โรงเรียนบ้านปะเดาอบต.ด่านชุมพลของอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเพื่อร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ทรงอยากเห็นภาษาไทยไม่วิบัติ และเป็นภาษาประจำชาติที่คนไทยทุกคน ต้องช่วยกันรักษาสืบไป
รักในหลวง ส่งเสริม สืบสาน อนุรักษ์ ภาษาและอักษรไทย
วันนี้นะครับ เรามาที่นี่เพื่อมาร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งพระองค์ท่านตรัสถึงภาษาไทยอยู่บ่อยครั้งว่าให้พวกเราเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์และก็ส่งเสริมไว้ วันนี้เราให้น้องๆหนูๆสองชั้นนะครับของโรงเรียนบ้านประเดา ที่บ่อไร่เนี่ยเขาได้เขียนกันก็คือที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้รักในหลวงส่งเสริมสืบสานอนุรักษ์ภาษาและก็อักษรไทย ทั้งนี้เพื่อช่วยกันจรรโลงภาษาไทยปัจจุบันนี้เนื่องจากเราก็ทราบอยู่ดีนะครับว่า เด็กรุ่นใหม่ติดไอทีเด็กรุ่นใหม่ใช้โซเชียลพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วถือว่าเป็นของโก้เก๋ทำให้อักษรไทยเราอาจจะ ผิดเพี้ยนไป วันนี้โรงเรียนได้ทำแล้ว นะครับเด็กๆทำแล้วผู้ปกครองก็มาเห็นแล้วภายภาคหน้าเราจะร่วมกันสืบสานในท้องถิ่นของเราเนี่ยให้ช่วยกันรักอักษรไทยหนังสือไทยให้เยอะๆยังไงครับนายกครับ
ครับก็ขอสวัสดีครับเรื่องนี้ ถือว่าทางคณะทีมงานของคุณคุณคำรณหว่างหวังศรีนะครับได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนบ้านปะดาวของเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและก็มาอนุรักษ์ภาษาไทยของเรา ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่าเด็กสมัยนี้ผมเองก็เห็นแล้วว่า เขียนหนังสือเป็นถั่วงอกครับ มีแต่หัวใหญ่หางเหิงไม่รู้ไปไหนหมด
อ้าว เหรอ เอา
นะครับ
<laughs> ถั่วงอกก็กินได้สิ
มาเห็นครั้งนี้ก็ยังบอกทางผอ.บอกว่าเออก็เป็นสิ่งที่ดีนะต่อไปในอนาคตของเราเด็กนะเราจะเรียนเก่งทั้งไอทีแล้วก็
อ๋อ
อนุรักษ์ภาษาไทยเราไว้ด้วย
อืม
เรื่องภาษาไทยเราจะเห็นว่าถ้าเขียนแล้วมันจะดูสวยงามนะครับมีหัวมีหางอะไรต่างๆ
อืม ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าทางคณะคณะของของคุณพลได้มา ถูกจุดนะครับเรื่องนี้ช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทยของเราครับ
ผอ.พูดตรงนี้สักนิดนะฮะว่าเราช่วยยังไงนะ เรื่องของภาษาไทยอักษรไทยที่เราทำกันวันนี้นะอยากให้เยาวชนไทยเราทำได้ยังไงครับ
ได้จัดกิจกรรม ร่วมกันกับคณะครูนะคะ ก็คือส่งเสริมทางด้านการอ่าน แล้วในปัจจุบันนี้เราก็กำลังปรับปรุงแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการการอ่านแล้วก็การเขียนให้เด็กๆเนี่ยสามารถอ่านออกแล้วก็เขียนได้ ได้ได้พูดคุยแล้วก็ทำพันธสัญญากับคุณครูชั้นป หนึ่ง แล้วก็ชั้นอนุบาลว่าภายใน หนึ่งเทอมนี้ค่ะ หรือ เร็วสุดก็ขอภายในหนึ่งเดือนนี้ให้เด็กๆเนี่ยสามารถรู้พยัญชนะแล้วก็เขียนสามารถเขียนได้ก่อนในลำดับเบื้องต้นค่ะ เพราะตัวดิฉันเองนะคะก็มีความคิดเห็นว่าถ้าปัจจัยป้อนเข้าเราดีเด็กชั้นอนุบาลอ่านออกรู้จักสระพยัญชนะพอเขาขึ้นมาป หนึ่ง เขาจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องปรับปรุงแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ส่วนชั้นที่เรากำลังเริ่มต้นขึ้นมาก็เราก็ต้องดำเนินการแล้วก็แก้ไขกันต่อไปค่ะอันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นที่เรากำลังดำเนินการกันอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ประธานกรรมการสถานศึกษาท่านเห็นตรงนี้แล้วท่านพูดนิดนะฮะ
ชุมชนบ้านปะเดาเนี่ยนะครับก็ทำทุกอย่างนะครับเพื่อจะให้ โรงเรียนนี้ได้เด็กที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ร่วมกันรักษา ซึ่งวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะการเขียนภาษาไทยครับขอบคุณครับ
บ้านปะเดานั้นหรือคือชื่อหวาย ปะคนปนอยู่ดูมากมายเดาไม่ได้ไทยเขมรเช่นอิสลามค่ะ
เย้ อ้าวเราอยากให้เขาพัฒนาไปยังไงครับผู้ใหญ่ครับ
เด็กรุ่นนี้โซเชียลรุ่นนี้นะครับเริ่มตั้งแต่อนุบาลป หนึ่ง นะครับก็ มีความยินดีที่ สมองของเด็กกับการสอนควบคู่กันไปที่สืบสานวัฒนธรรมและความรู้ของเด็กได้รวดเร็ว
ขอผู้ปกครองสักท่านหนึ่ง
เรื่องของภาษาก็คือต้องฝากคณะคุณครูด้วยนะคะที่ที่ท่านนะคะให้ท่านได้สอนนะคะวิธีการเขียนแล้วก็ให้อนุรักษ์วัฒนธรรมของ ภาษาไทยของเรานะคะให้ลูกหลานเราได้เขียนได้อ่านออก
วันนี้สนุกจริงนะที่พี่ได้มาเห็นเด็กทุกคนมานะอดทนสืบสานวัฒนธรรมตั้งใจคัดลายมือให้ชื่อไทยเลิศล้ำโปรดจดโปรดจำว่าเขาทำเพื่อใคร เอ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  สรุปมาสรุปไปสรุปได้ว่าจังซี่ เอกลักษณ์อัตลักษณ์อย่างหนึ่งที่คนไทยมีก็คือตัวอักษรไทยและภาษาไทย ซึ่งคนไทยและเยาวชนไทยทุกคนต้องช่วยกันจรรโลงรักษาไว้ให้ดีนะ <laughs> จะบอกให้
ปอแชะ
โดนใจ
ปอแชะปอแชะ
โดนใจ โดนใจ
พวกเรา ทำอะไรกันคะ เขียนชื่อบ้านตัวเอง ชื่ออะไรคะ ปะเป้า มันมันกระเด้งก่อนเดาเลย
Snake snake fish fish งูงูปลาปลาฟังเพลงไทยแล้วส่ายหน้าฉันฟังเพลงไทยไม่เป็น ที่เพลงฝรั่ง
ครววส คำรณหว่างหวังศรี ช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด จะช่วยกันสืบสานส่งเสริมและอนุรักษ์อักษรหนังสือภาษาไทย ไว้ ร่วมกับน้องๆหนูๆที่นี่ โรงเรียนบ้านปะเดา ด่านชุมพลบ่อไร่ ตราด
วาดว่าอารามของไทย ไปเรียนเมืองนอกกลับมาบางกอกอย่าลืมลงไป ว่าตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ฟุตฟิตโฟไฟจนลืมไทยแลนด์